สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับเชฟอ๊อฟคือเก่าครับ มื้อนี้เชฟอ๊อฟก็มีเมนูมาจัดให้ขี้เหล้าได้สแต็กอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็สิเป็นเมนูอูโครงไก่นะครับผม เป็นเมนูสมัยเรียนครับผมไปกันเลยครับ ขั้นตอนแรกอะเอาหนังนะครับ หนังคอนะครับ จากที่เราได้ทำการ สับไว้นะครับ มาล้วนใส่กระทะนะครับ เพื่อที่ทำการเอาน้ำมันให้มันออกนะครับผม อันนี้คือหนังคอของไก่ของโครงไก่นะครับผม ล้วนจนกว่ามันสิ น้ำมันออกเบิดนะครับ แล้วก็ล้วนจนกว่า คอไก่นะครับ หนังหรือว่าหนังคอไก่นะครับ มันเปลี่ยนสีนะครับ เบิ่งครับพี่น้องผม เบิ่งน้ำมันหลายหลายครับผม ไปกันเลยครับ จวด นี่นะครับผมหลังจากเขาล้วนในสักพักหนึ่งนะครับ น้ำมันของ ไก่นะครับก็สิออกมานะครับ แล้วก็เขาก็เอาเครื่องที่เขาตำไว้นะครับ มาคั่วใส่กันนะครับ เครื่องก็สิมีพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะครับ แล้วก็พริกไทยนะครับ สิมาคั่วใส่กระทะนะครับ คนๆๆๆลงไปครับผม นี่นะครับคั่วจนเครื่องหอมนะครับผม ทั้งที่นะครับผมสีสัน หลังจากนั้นครับผม เราก็สิเอาไก่ที่เขาสับไว้นะครับ มาคั่วใส่กันอีกนะครับผม เพื่อสิให้มันเข้าเครื่องนะครับ คนช่วงนี้คนได้นะครับผม คนให้มันเข้ากันนะครับ ทำตามเลยนะครับผม คนให้มันเข้ากันนะครับ นี่นะครับผมหลังจากเขาคั่วไปสักพักหนึ่งนะครับผม เขาก็สิมาปรุงรสนะครับ ขั้นตอนแรกก็ใส่ซอสหอยนะครับผม ซอสหอยนางรมนะครับผม ใส่ไปหนึ่งทัพพีครับผม เบิ่งครับสีสันพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับผม ใส่พะเยซูลงไปครับผม ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับผม บัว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 เลยครับ โอ้ หลังจากนั้นผมปรุงรสนะครับผม ใส่ลงไปนะครับเฮียไปหลายเติบนะครับเมื่อกี้นะครับ ผงปรุงรสบ่พอก็ใส่รสน้ำปลาไปอีกครับผม ใส่น้ำปลาไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะครับ เพื่อความกลมกล่อมนะครับผม คนๆให้มันเข้ากันนะครับผม แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับผม ปิดฝาเลยครับ นี่นะครับ พี่น้องหลังจากที่เขาได้ทำการ ต้มไก่หรือว่าคั่วไก่ไว้สักพักหนึ่งนะครับผม นี่ครับสีสันใส่ผักไปเลยครับผม สุกแล้วนะครับผม อุ้ยหอมครับเด้อครับผม เมนูนี้ไปทำตามเลยเลยเด้อครับ สำหรับสายกับแกล้มสาย ขี้เหล้านะครับผม รับรองว่าเมนูนี้สุดยอดครับผม ไปทำตามเชฟอ๊อฟเลยเลยครับผม ไปครับผม พร้อมเสิร์ฟครับผม มาได้ครับกินข้าวนำกันครับผม
ที่ท่า
ไปกันเลยครับ
สาวสองเจ้าหาแก่นละ
จวด
แต่เนียนเขียนไหลคิดลวงใจกวงกวงใจอ่อนนอนเงาหูเมื่อคิงซึมเงาซ้ำเมายาปูสำนึกโต